ไปดูการขายตลาดรถปิกอัพใหญ่ที่สุดในโลก คือกลุ่มกระบะ Full Size ในสหรัฐอเมริกา โดยในช่วงครึ่งแรกของปี แต่ละค่ายส่วนใหญ่จะมีการเติบโตขึ้นจากปีก่อน โดยเฉพาะโตโยต้าและฟอร์ด ซึ่งการขายสะสมครึ่งแรกของปี คือมกราคมถึงมิถุนายน เราไปดูค่ายที่มีการขายน้อยที่สุดในกลุ่มก่อนนะครับ นั่นคือกระบะนิสสันไททันจำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบ คัน เทียบปีที่แล้วลดลง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเฉลี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คันต่อเดือน เทียบเมืองไทยถือว่าขายดีกว่า mitsubishi triton แต่ยังไม่เท่า ford ranger นะครับ นับว่าเป็นปิกอัพที่อยู่ตำแหน่งท้ายตารางมาหลายปี ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะไม่ค่อยมีการอัปเดตตัวรถมากนัก ต่างจากคู่แข่งที่มีการขยับตัวอย่างต่อเนื่อง ต่อมาอันดับ ห้า คือ Toyota Tundra ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนมากที่สุดในกลุ่ม สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คันต่อเดือน ซึ่งพอๆกับยอดขาย Toyota Revo ในเมืองไทยเลยนะครับ อันดับ สี่ คือ จี เอ็ม ซี Sierra หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันแปด คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว เฉลี่ย สองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสี่ คันต่อเดือน จากความนิยมของรุ่น Sierra หนึ่งพันห้าร้อย เกรดที่มีความหรูพรีเมียมอย่าง Denali และเวอร์ชันลุยอย่าง เอ ที โฟร์ และ เอ ที โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนอันดับ สาม คือปิกอัพแรม สองแสนสองหมื่นสามพันสี่สิบเก้า คัน ลดลงจากปีก่อน เก้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คันต่อเดือน สื่อท้องถิ่นสันนิษฐานว่าโมเดลกระบะแรมอาจดูเก่าเกินไปเมื่อเทียบค่ายอื่น ทำให้ตำแหน่งร่วงลงจากที่สองนั่นเอง อันดับ สอง จะเป็นทางด้านเชฟโรเลตซิลเวอราโด สองแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดสิบ คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ละเดือนมีการขายประมาณ สี่หมื่นสี่พันสิบเอ็ด คันเลยนะครับ จากการปรับปรุงเล็กน้อยของรุ่นซิลเวอราโด หนึ่งพันห้าร้อย และอันดับหนึ่งคือกระบะ Ford F-Series สามแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คัน การเติบโตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยการขายต่อเดือนมากถึง หกหมื่นสามพันแปดร้อยสิบห้า คันเลยทีเดียวครับ จากการมาของเวอร์ชัน Super Duty ใหม่ ปรับทั้งงานดีไซน์และขุมพลังเครื่องยนต์ ติดตามว่ากระบะยักษ์จาก Ford เมื่อจบสิ้นปีจะมียอดขายแตะระดับ หนึ่งล้านคันได้อีกครั้งหรือไม่